แต่จะมาปล่อยให้คนใกล้นี่
สวัสดีเช้าวันใหม่กับบรรยากาศสวยสวยลมเย็นๆ หมอกขาวขาว อากาศก็หนาวนิดหน่อย รวมๆแล้วโอเคเลย วันนี้เราตั้งใจตื่นตั้งแต่เช้า เพราะว่าชาวบ้านที่ชนบทนั้นเขาตื่นกันตั้งแต่เช้าเช้าเพื่อออกไปทำไร่ทำสวนกันนะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศในตอนเช้าเช้าในทุ่งไร่ทุ่งนากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง Let's go. โอ้ อากาศสวยมาก อากาศเย็น
ໝົດແລ້ວນີ້ ໝົດແລ້ວ. ມາຍັງແຕ່ເຊົ້າ ໄປຖ່າຍຮູບ.
ตอนนี้เราก็มาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินด้วยเท้านะครับผม จะเดินหรือจะวิ่งก็แล้วแต่ท่านเลยเด้อ Let's go.
โอ้ยน้ำแห้ง ปลาแพ้มันก็ นั่นนี่ โอ้บรรยากาศสวยมากครับทุกคน อากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นลานที่เขาทำข้าวโพดกันนะครับ นู่น มองไปจนสุดสายตา สุดขอบฟ้า อันนี้ยังมีอีกนะครับ อยู่ข้างบนนะ แต่ว่า ตอนนี้มันมีหมอกบัง เราก็เลยมองไม่เห็น สวยมากเลย หัวหน้าเอากลับมาใส่บ่ ดี มาหัวหน้าเอากลับมาใส่
ลง ตัวต้นพวก เอี้ยก็
บ้านสวน อ๋อใช่ไหม ข้ามบ้าน
เลี้ยงให้เอาหมด นี่ มันเป็นเบาะนี่ คนรุ่นแม่นี่
นั่ง
ไหนไหม
นั่งเลย
นั่งต้มไก่ดิ ต้มไก่อันเด็ดๆดิ
แต่ที่เราก่อนรู้ไม่เอา เดี๋ยวผ่านผ่าน
แม่มย่อบ่มาเนี่ย
เดี๋ยวผ่านผ่านก็เลยจึงโอ้ยยอเงินเยอะเนี่ย
แม่ ตัวเองตัดเรื่องเอง
เล้าไก่นะครับอันนี้ ปลูกอะไรบ้างเนี่ย มะเขือ อันนี้เป็นเล้าเป็ด อันนั้นเป็นเล้าไก่อันนั้นคือเล้าหมู ครบเลย กล้วย เขาอยู่ที่นี่เลยนะครับทุกคน นี่เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยนะครับ บ้านก็จะประมาณนี้นะครับ ฝาไม้ ฝาก็จะเป็นไม้นะครับ หลังคาสังกะสี ยกใต้ถุนขึ้นสูงนิดหน่อย
ทำเข้าหมด
เราคนเอาเงินที่เจอละช่วยรอไปเอง ช่วยแม่บัก
5 โมง5 โมงมาเพื่อน
บักจัง
เขาก็มีไฟฟ้า
บ่มีอะไร
จะนอนนี้ผู้เดียว
หมดผู้เดียว
เพราะเขาไล่แท้
เขาจะคิดเป้าเราเอาไว้ที่ ไว้ยามพอที่
เอาแล้วตัวสิเอาแล้ว ยาวหด หดมันจะเลือกนะ เลือกนะ
เอาชิมดู ได้
ว่าน
บ้าน Nope. อันนี้จะเป็นน้ำที่เขาใช้นะครับทุกคน ปล่อยทิ้งไว้เลยเพราะว่ามันเป็นน้ำห้วย Nope. ข้างล่างก็จะเป็นห้วยนะครับ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ บ้านก็อยู่ตรงนี้ คักไหมล่ะ ตื่นเช้าเดินออกมา ดูวิว ชิง ดูวิว อันนี้ทางไปนี่ก็จะมี หมู่บ้านเองนะครับทุกคน Nope. เคยไปครั้งหนึ่ง นั่งรถอีแตนไปประมาณ6 ชั่วโมงครับทุกคน6 ชั่วโมงนะครับไปทางแบบนี้แหละ ข้ามห้วยข้ามน้ำ ข้ามป่า สุดยอด
มุมเดม
ที่ เนาะ
อันนี้วัน
ดับไปแล้วใช่ออก
ลงไปนี่ก็จะเป็น ทางลงไปน้ำห้วยนะครับทุกคน นี่ เราก็เดิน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  ใช้อยู่ข้างบนก็ได้ใช้อยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ ชูแวบชูแวบ
เดี๋ยวตรงห้วยนี่ห้วยนี่ ห้วยนี่เขานำเขาเนาะ
ห้วยแบบนี้คักแท้ห้วยแบบนี้ เป็นตะลิ้นแท้ เนาะห้วยธรรมชาติ ดูดิน้ำเย็นไหม โอ้ น้ำเย็นมากคุณ ว้าน้ำเย็นมาก น้ำใสมาก น้ำแบบกินได้เลยสะอาดมาก ห้วยของแท้นะครับคุณ เย็นยี่หลี อ๋อ โอ้อากาศเย็นมากทุกคนอากาศดีมาก ธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะครับตัวนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ตรงนี้คือแบบธรรมชาติสุดๆเวลาเขาจะใช้น้ำเขาจะอาบน้ำเขาจะมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ยังมีอีกขึ้นไปแล้ว เย็นมากสบาย ของจริงครับ
พระคุ้มครองได้ ได้มาโบนะ พาดูเพื่อไม่เหรอ พาเบื่อไม่ พระคุ้มครองคุ้มครองไม่เหรอ
เย็นสบาย ซาวนา อ๋อ แสงอาทิตย์ก็เริ่มสอดส่องแล้วนะครับ ทางนี้ ทางนี้
นี่แหละครับผม ชีวิตแบบบ้านนอก อยู่แบบสบายสบาย มีภูเขา มีแม่น้ำ มีต้นไม้ มีอากาศบริสุทธิ์ แค่นี้ก็โอเค